ครับชั่วโมงนี้ทุกสายตาจับจ้องถึงปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นหลังจากการพบกันระหว่างประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์และประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ที่ทำเนียบขาววันนี้นะครับและปรากฏว่ามีการถกกันเดือดนะครับจนต้อง cancel การแถลงข่าวร่วมกันนะครับคุณเยี่ยมยุทธมีอัปเดตเรื่องนี้ครับ
ครับการพบกันระหว่างประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์และประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนที่ทำเนียบขาวเป็นครั้งแรกในวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่นนะฮะหลายคนจับจ้องการพูดคุยและวาระที่จะขึ้นมาถกแต่ท้ายที่สุดสิ่งที่รับความสนใจคือการถกเถียงที่เผ็ดร้อนและดีลที่จบไม่ลงครับ
Serious.
You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in war. You think
You're gambling with World War III.
what
You're gambling with World War III.
you're speaking about? What you're speaking about?
นี่คือส่วนหนึ่งของบรรยากาศการพูดคุยนะครับที่กลายเป็นการถก
What you're doing is very disrespectful to the country, this country,
เถียงแล้วก็แข่งกันพูด โดยทรัมป์นั้นกล่าวกับเซเลนส
that's backed you
กี้ว่าคุณกำลังเดิมพันกับชีวิต
far more than a lot of people said
คนเป็นล้าน
they should have.
คุณกำลังเดิมพันกับสงครามโลกครั้งที่ 3ทั้งนี้ครับวาระที่เป็นที่จับตามองของการหารือทวิภาคีครั้งนี้ก็คือการลงนามในข้อตกลงให้สหรัฐเข้าถึงทรัพยากรสินแร่ในยูเครนและรายละเอียดที่จะตามมาเพื่อยังผลสู่การสิ้นสุดสงครามกับรัสเซียที่ดำเนินมาแล้ว3ปีและการฟื้นฟูประเทศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นครับ
You're gambling with the lives of 2015.
หลังการพบกันดังกล่าวทรัมป์โพสต์ในโซเชียลมีเดียว่า ไม่มีการทำข้อตกลงใดๆในวันนี้ โดยกล่าวว่าผมแน่ใจว่าประธานาธิบดีเซเลนสกี้ไม่พร้อมสำหรับสันติภาพหากอเมริกาเข้าไปมีส่วนร่วมเพราะเขารู้สึกว่าการมีส่วนร่วมของพวกเรามอบความได้เปรียบอย่างใหญ่หลวงให้ยูเครนในการเจรจา โดยระบุว่าเซเลนสกี้นั้นไม่เคารพสหรัฐอเมริกาในห้องทำงานรูปไข่อันทรงเกียรติเขาสามารถกลับมาเมื่อพร้อมสำหรับสันติภาพนั่นคือสิ่งที่ประธานาธิบดีสหรัฐเขียนในโพสต์บนช่องทางโซเชียลมีเดีย Truth Social ครับ การหารือที่ทำเนียบขาวที่มีเซเลนสกี้ ทรัมป์และรองประธานาธิบดีสหรัฐเจดีแวนส์นั่งอยู่ด้วยนั้นดำเนินไปท่ามกลางสื่อสหรัฐและยูเครนหลายสิบคนที่เข้ามาบันทึกภาพและเสียงโดยการพูดคุยนั้นดำเนินไปได้ 40 นาทีครับก่อนกลายเป็นการถกเถียงและต่างฝ่ายนั้นต่างพยายามที่จะพูดเมื่อเซเลนสกี้พูดถึงการที่รัสเซียรุกรานคาบสมุทรไครเมียเมื่อปี 2014 จนแวนส์ที่นั่งอยู่นั้นขัดขึ้นมานะครับและกล่าวต่อเซเลนสกี้ทันทีว่าเขากำลังเดินสายโฆษณาชวนเชื่อ โดยรองประธานาธิบดีสหรัฐกล่าวกับผู้นำยูเครนว่าผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เคารพกันที่คุณพยายามโต้เถียงเรื่องนี้ต่อหน้าสื่ออเมริกัน ทั้งผู้นำและรองผู้นำของสหรัฐก็ยังกล่าวด้วยครับว่าเซเลนสกี้นั้นไม่ซาบซึ้งต่อความช่วยเหลือที่รัฐบาลวอชิงตันมอบให้กับยูเครนมาโดยตลอด
In a good position.
I
You don't have the cards right now.
was in the.
With us, you start having cards.
I'm not playing cards.
But right now, you don't.
I'm very serious, Mr.
Yeah, you're playing cards.
ทรัมป์กล่าวกับเซ เลน
I'm very
You're playing cards.
สกี้ที่พยายามจะขอพูดขึ้นมานะครับ โดยระบุว่าผมจะบอกคุณอย่างหนึ่งว่าคุณมีไพ่หากมีเรา คุณมีไพ่หากไม่มีเราแล้วคุณไม่มีไพ่เลย นั่นคือสิ่งที่ทรัมป์กล่าวกับเซเลนสกี้นะครับ โดยเซเลนสกี้นั้นเดินทางออกจากทำเนียบขาวโดยไม่เข้าร่วมการแถลงข่าว ร่วมกันกับทรัมป์ตามกำหนดการที่มีอยู่เดิม และในเวลาต่อมาเซเลนสกี้โพสต์บนแพลตฟอร์ม X ว่าขอบคุณอเมริกา ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนจากคุณ ขอบคุณสำหรับการเยือนครั้งนี้ ขอบคุณประธานาธิบดีสหรัฐ คองเกรส และประชาชนอเมริกัน ยูเครนต้องการสันติภาพที่ถาวรและเป็นธรรม และเรากำลังทำหน้าที่เพื่อสิ่งนั้น ทั้งนี้ครับหนึ่งในสาระสำคัญที่มีการจับตามองกันก็คือเรื่องของดีลสินแร่ที่ปิดไม่ลงนะครับ โดยช่วงหนึ่งของการพูดคุยนั้นทรัมป์กล่าวกับผู้นำยูเครนที่เห็นได้ว่าอยู่ในอาการที่อึดอัดนะครับว่าพวกเรามีสิ่งที่เป็นข้อตกลงที่แฟร์มาก และเรารอคอยที่จะเข้าไปและขุดขุดขุดและทำงานเอาแร่หายากขึ้นมา โดยสรุปนะครับข้อตกลงเรื่องสินแร่ที่จะให้สิทธิสหรัฐเข้าถึงแหล่งแร่ที่มีอยู่มหาศาลในยูเครน และจะมีกองทุนร่วมกันนะครับในการฟื้นฟูประเทศหลังสงครามยุติ ซึ่งหนึ่งในทุนรอนนั้นจะหักมาจากรายได้ครึ่งหนึ่งที่ยูเครนได้รับจากสัมปทานการเข้าถึงสินแร่และทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ ส่วนหนึ่งของข้อตกลงระบุว่าสหรัฐจะคงไว้ซึ่งพันธกรณีทางด้านการเงินในระยะยาว เพื่อการพัฒนาเสถียรภาพและความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจของยูเครนทว่าไม่มีส่วนใดที่ระบุอย่างชัดเจนครับว่าสหรัฐจะเข้าไปการันตีความปลอดภัยของยูเครนจากการรุกรานของรัสเซีย นอกจากจุดที่เขียนเอาไว้ว่า รัฐบาลของสหรัฐอเมริกาสนับสนุนความพยายามของยูเครน ในการได้รับการการันตีความปลอดภัย อันจำเป็นต่อการสร้างสันติภาพอันคงทนถาวร อย่างไรก็ตามครับ ทรัมป์มองว่าดีลสินแร่นี้ถือเป็นการรับประกันความปลอดภัยของยูเครนแบบหนึ่ง ในแง่ที่สหรัฐจะเข้าไปมีบทบาทสนับสนุนกองกำลังรักษาสันติภาพของยุโรปในยูเครนหลังสงครามสิ้นสุด ซึ่งจุดนี้ผู้นำสหรัฐได้ระบุกับผู้นำอังกฤษเคียร์สตาร์เมอร์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่า ผมไม่ชอบที่จะคุยเรื่องการรักษาสันติภาพจนกว่าเราจะมีดีลครับคุณรัตพลครับ